เอาไป นี่เงิน3,000ทวงทวงทวงอยู่ได้กลัวหนูไม่คืนพี่เหรอ เงินแค่3,000ยังจะนับอีก ฮัลโหลค่ะพี่เมย์ มีอะไรหรือเปล่าคะ
เอ้าถ้าพี่ไม่มีอะไรพี่ก็โทรหาอันไม่ได้ว่างั้น
มีอะไรก็รีบพูดมาค่ะ หนูกำลังยุ่งอยู่
โอเคโอเคพี่แค่จะถามว่าเงิน3,000ที่อันยืมพี่ไปเมื่อไหร่จะคืน
ก็คิดว่าเรื่องอะไร เงินแค่3,000ทวงจังเลยนะพี่ เดี๋ยวเย็นนี้หนูเข้าไปให้ค่ะ
ฮัลโหล อัน อัน
เงินแค่3,000ทวงอยู่ได้
อะไรวะแค่บอกว่าจะฝากซื้อสลัดเข้ามาให้หน่อยวางเร็วจริง ทีเรื่องคืนเงินไม่เห็นเร็วอย่างนี้เลย
เอาไป นี่เงิน3,000ทวงทวงทวงอยู่ได้กลัวหนูไม่คืนพี่เหรอ เงินแค่3,000ยังจะนับอีก
อันจะรีบไปไหน
ก็พี่อยากได้เงินคืนไม่ใช่เหรอ ถ้าไม่มีอะไรแล้วหนูขอตัวก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนนั่งก่อนสิ ตอนมายืมไม่เห็นเป็นแบบนี้เลย เนี่ยแหละนะที่เขาว่ากันว่าถ้าไม่อยากเสียเพื่อนอย่าให้เพื่อนยืมเงิน
พี่พูดแบบนี้หมายความว่าไง
เปล่าแค่พูดให้ฟังเฉยๆเพราะเมื่อก่อนน้องอันคนที่พี่เคยรู้จักไม่ใช่คนแบบนี้
พี่เมย์ถ้าหนูมีเงินหนูจะพาพี่ไปซื้อกระเป๋าใบใหม่แล้วก็จะพาพี่ไปซื้อเครื่องสำอางที่พี่ชอบแล้วเราก็จะไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันนะพี่
ได้สิถ้ารวยแล้วอย่าลืมพี่คนนี้นะ
พี่ก็เหมือนกันนะถ้ารวยแล้วอย่าลืมน้องคนนี้ล่ะ
เหมือนกันแหละถ้าพี่มีแล้วพี่ให้น้องอันหมดทุกอย่างแหละ น้องอันคนที่พี่รู้จักเขาจะไม่ขึ้นเสียงใส่พี่เขาจะไม่มีพฤติกรรมแบบนี้เลย
พี่เมย์ หนูก็แค่อารมณ์เสียนิดหน่อยค่ะ
อารมณ์เสียที่พี่ทวงเงินละสิ
ก็พี่เมย์เล่นโทรหาหนูสี่ห้าสาย หนูก็อารมณ์เสียสิ แต่ตอนนี้หนูก็เอาเงินมาคืนให้พี่แล้วไง
พี่ก็ไม่ได้ว่าอะไร พี่ก็แค่โทรหาอันให้อันมาเอาของที่อันอยากได้ พอดีว่าพี่ซื้อมาหลายวันแล้ว
โห สวยจังเลยพี่ เรือนนี้หนูอยากได้มาตั้งนานแล้ว พี่เมย์ก็มีเงินนี่ ทำไมต้องโทรให้หนูเอาเงินมาคืนด้วย
แต่อีกแค่เงิน3,000พี่ไม่อยากเสียน้องดีๆไปหรอกนะ
ค่ะพี่ สวยจังเลยค่ะ อันชอบค่ะ
ถ้าชอบเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่พาไปซื้ออีก
ค่ะ
อันจำไว้นะ เงินเป็นแค่กระดาษก็จริง แต่เงินคมกว่ามีดเสมอ